นะครับตัวที่ทุกคนจะมีเลยอะครับมอสเรียกเขาว่าตัว
อา
Copilot Web
อืม Copilot Web
อ่า ตัวนี้เนี่ยเรามี gpt ห้า ให้ใช้นะครับแบบไม่มี
น่ะ
limit ด้วย
ไม่มี limit โอเค
อ่าไม่รูปภาพอะ Microsoft มี template ตรงนี้ให้นะครับ ตัว Create
อา อันนี้ Create
อ่าของผมมันจะเห็นเยอะหน่อยแต่ว่าของที่เป็น free license ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะมีปุ่มไม่เท่าแต่ว่ามีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
จริงๆ Microsoft พยายามจะทำให้จาก prompt เนี่ยไปสู่การใช้งานจริงอ่ะมันได้เกิดขึ้นเร็วที่สุด
อืม
เพราะว่าหลาย
อืม
ๆ ครั้งอ่ะ gen ai อ่ะมันทำตัวหนังสือได้ไม่ค่อยดีมากพอ เราก็เลยบอกว่างั้นแบ่งงาน gen ai แกไปทำรูป อาจจะเป็นรูป background รูป character รูปอะไรต่างๆ
แล้วใช้ฟรีใช้ได้ถึงแค่ไหนยังไงอะมอส
จริง ๆ Microsoft อะพยายามเอาของฟรีให้มันได้มากขึ้น ถ้าเกิดสังเกตนะว่าไอ้ฟีเจอร์เนี้ยเมื่อก่อนเคยเสียตังค์
ใช่
อ่าเราเอาจากตัวเสียตังค์อะใส่เข้ามาให้ตัวฟรี
อืม
อ่าแล้วตัวเสียตังค์เขาก็มีของใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ nine Gen nine เอ ไอ กับ nine Expert Training นะครับ ในวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับ โอเค ผมได้แขกรับเชิญนะครับ <laughs> โอเค จาก Microsoft มานะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยในคำถามหลายๆเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ m365 Copilot นะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวเจาะลึกสำหรับคนที่ใช้ฟรีอยู่นะครับ ในตัวเริ่มต้นนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คำถามเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ผมเชื่อว่าแขกรับเชิญผมนะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวมารู้จักกันก่อนนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะเป็นคนที่ตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีที่สุดมากๆเลยนะครับ โอเค งั้นขอเสียงปรบมือนะครับ ต้อนรับนะครับ น้องมอสนะครับ โอเค จาก Microsoft นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณมอสมาสวัสดีครับ มามอสแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันมา
ครับผมก็มอส Microsoft แล้วกันนะครับมอสเป็น
อ่า
Digital Specialist นะครับที่ดู Solution เกี่ยวกับ AI Workforce สามหกห้า ต่างๆรวมถึง Copilot ด้วย
อ่า ซึ่งเดี๋ยวประเด็นวันนี้เราเราเป็นรายการแนว AI เนาะ generative AI เนาะซึ่งซึ่งโอเคของมอสดู
อืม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 
Product ด้านนี้โดยตรงด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาคุยกัน เอาอันแรกเดี๋ยวขอ intro เล็กน้อยก่อนได้ป่ะ โอเคสำหรับใครที่ใช้พวก Word Excel PowerPoint อยู่นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้มันก็เป็น m365 เนาะ อ่า แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าตัว Copilot นะครับใน เอ็มสามหกห้าเนาะสำหรับการเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม ครับ
license ที่เป็นตัวฟรีเริ่มต้น สามารถทำอะไรได้บ้างนะคุณมอส
ผมเล่าแบบนี้ก่อนว่าจริง
อืม
ๆ ตัวที่ integrate กับ Word Excel PowerPoint อะเมื่อก่อนมันจะอยู่กับตัวที่เป็น
อืม
license สามสิบ เหรียญอ่าแต่ว่าช่วงปลายเดือนที่แล้ว
อา
Microsoft ประกาศแล้วว่าเฮ้ยเราจะขยายไปให้กับ Free User ด้วยคำว่า Free User จริงๆ
ว้าว
ก็ไม่ได้ฟรีแบบฟรีจริง ๆ นะ อาจจะเป็นแบบ
อืม
license ที่ซื้ออยู่แล้วกับตัวเดิมอ่าสามหกห้า
ใช้สามหกห้า อยู่แล้วอืม
ตัวเดิมนะครับซึ่งรวมไปถึงตั้งแต่ขององค์กรของ เอส เอ็ม บี ของ Personal เลยนะ
อืม
อ่าของ Personal ของ Family ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับมันจะไปอยู่ที่ตัวมุมขวาบนจะปุ่มปุ่มโผล่ขึ้นมานะครับโดย expectation เนี่ยให้มองมันเป็นเหมือนกับตัว Copilot Chat ที่ปกติเราเข้าผ่าน office dot com เปิดผ่าน
อืม
Windows Tab อะไรเหมือนกันเลย แต่ว่าพอมันอยู่กับตัว
อืม
Word Excel PowerPoint แล้วอ่ะมันมองเห็นสิ่งที่เรากำลังเปิดอยู่ อ่าแปลว่าสมมุติเราเคยบอกว่าสรุป
อืม
Word อันนี้ให้หน่อย เมื่อก่อนต้องอัปโหลดไฟล์เข้าไป
อา
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
โอเค
เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถคุยเปิด Word ขึ้นมาคุยได้เลย
อา
นะครับ หรือว่าเอ้ยเรากำลังทำ research บางเรื่องอยู่ เมื่อก่อนเนี่ยต้องสวิชไปใช้ gen ai ในการหาคำตอบ แล้วค่อยกลับมาที่ Word ในการทำต่ออันนี้ไม่ต้องละก็คุยใน
อืม
Word
จบใน
โดยตรงไปเลย
Word เลย
ใช
อาดังนั้นถ้า
่
ถ้าถามว่า โอเค เอ่อ limitation ของฟรี หรือ หรือ หรือฟรีทำอะไรได้บ้างอันนี้มอสเล่าฟีเจอร์หน่อยได้เปล่า
อืม
อย่างเช่น user ที่แบบเริ่มต้นเนี่ยเขาจะใช้ยังไง
อา
อย่างเช่น ผมมี เอ่อ สามหกห้า ที่เป็น Personal โอเคหลายหลาย
ครับ
ผมเชื่อว่าชาว <chuckles> คนใช้ คนดูเนี่ย โอ้โฮ น่าจะใช้ Personal หรือบางคนก็ใช้ในรูปแบบขององค์กรใช่ไหมครับ
อา
แต่ว่าเท่าที่ผมไปสอนเนี่ย
ครับ
หลาย ๆ องค์กรอาจจะไม่ได้เริ่มใช้ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อื
เดี๋ยวเรา เขาอาจจะยังไม่เห็นนะ
มๆๆ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะชวนให้ทุกคนมารู้จัก แล้วก็ เฮ้ย มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มแบบตัว level ฟรีก่อนอา
ได้ๆๆ
เดี๋ยวมอสเล่าให้ฟังหน่อย
จุดแรกที่ทุกคนรู้จักเลยเนี่ยเราเปิด
อืม
office dot com อ่า Office Portal ของเราเนาะมีชื่อโดเมนใหม่เป็น
อืม
m สามหกห้า copilot dot com หลายชื่อมากแต่ทุกชื่อเนี่ย
อา <chuckles> โอเค
ลิงก์เข้ามาที่เดียวกันนะครับตัวที่ทุกคนจะมีเลยอะครับมอสเรียกเขาว่าตัว
อา
Copilot Web
อืม Copilot Web
อาตัวนี้เนี่ยเรามี gpt ห้า ให้ใช้นะครับแบบไม่มี
อืมน่ะ
limit ด้วย
ไม่มี limit โอเค
อ่า Microsoft เนี่ยเราปลดล็อก limit ทุกอย่างเราเปลี่ยนโมเดลเป็นคำว่า priority model
อืม
หมายความว่าจังหวะที่คนไม่ได้แย่งกันใช้อ่าไม่ได้มีประกาศอะไรสำคัญมาไม่มีคนมารุมใช้ฟีเจอร์ใหม่
อืม
ใช้ไปเลยไม่มี limit
อ๋อ
นะครับอ่า gpt ห้าเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้ของค่าย ChatGPT
อืม
ถ้าของตัวฟรีนะ
อืม
คุยไปสักแป๊บเดียวไม่นานมากมันบอกหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่าเรา
รอพรุ่งนี้บ่ายสอง
อ่า
อะไรอย่างงี้
อาจจะของเราให้ใช้ได้เลยนะครับอ่าซึ่งไอ้
อ๋อโอเค
gpt ห้า เนี้ยอยู่กับใน Word Excel PowerPoint ด้วยเหมือนกัน
ด้วยใช่ไหมครับอืม
ด้วยครับรวมไปถึงตัว Outlook OneNote อะไรต่างๆนะครับ
โอเค
อ่าเราเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆฝั่ง Microsoft อะมีของทยอยเพิ่มให้เรื่อยๆดีกว่า
อืม
นะครับอย่างตัวอ่า Add Content เชื่อมกับ OneDrive ได้เรียบร้อยแล้วแปลว่าเราเก็บไฟล์เอาไว้บน
อืม อืม
OneDrive นะครับไม่ต้องมารอเสียเวลาอัปโหลดทีละครั้ง
อาเลือกเลย
เนาะซึ่งจริงๆไฟล์อัปโหลดของ Microsoft อะใส่ได้แบบห้าร้อยสิบสองเมก
อืม
ถ้าเกิดมาทยอยอัปโหลดทีละครั้งนานเราอาจจะเก็บเอาไว้ก่อนใน
อืม
OneDrive แล้วเมื่อไหร่จะคุยก็เรียกใช้มาได้เลยรวมไปถึงพวก
อืม
limit อะอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าจำนวนไฟล์ไม่มีจำกัดแล้วเนาะ
อืม
อัปโหลดได้กี่ครั้งก็ได้นะครับรูปภาพเหมือนกันนะ
อืม
อ่ารูปภาพก็สร้างได้อะไรอย่างนี้ที่เรามี limit ให้ก็ถ้าไม่ได้แย่งกันใช้ก็สร้างไปเรื่อยๆได้เลย
อืม
อ่ารวมไปถึงจริงๆรูปภาพอะ Microsoft มี template ตรงนี้ให้นะครับตัว Create
อา อันนี้ Create
อ่าของผมมันจะเห็นเยอะหน่อยแต่ว่าของที่เป็น free license ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะมีปุ่มไม่เท่าแต่ว่ามีเหมือนกันนะครับตัวที่ผมอยากจะเน้นย้ำอะนอกจากการที่มันสร้างรูปได้แล้วนะครับมันสามารถมี
ก็มีเหมือนกัน อืม
editing tool designer
อ๋อ Designer Microsoft Designer
นะครับที่รวมมาได้ด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆ Microsoft พยายามจะทำให้จาก prompt เนี่ยไปสู่การใช้งานจริงเนี่ยมันได้เกิดขึ้นเร็วที่สุดเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะ
อืม อืม
gen ai อ่ะมันทำตัวหนังสือได้ไม่ค่อยดีมากพอ เราก็เลยบอกว่างั้นแบ่งงาน gen ai แกไปทำรูป อาจจะเป็นรูป background รูป character รูปอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดจะใส่ตัวหนังสือเช่นโปรโมชั่นลด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ใส่ในนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้
อืม แล้วผมได้ข่าว ผมเคยไปฟังพี่เต้ยนะครับ ซี อี โอ Microsoft บอกว่ารูปภาพจากระบบที่ถูกสร้างจาก Microsoft นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลย
ถูกต้องใช้ในเชิง commercial ได้เลย
Commercial ด้วยนะ
อ่า search คำว่า Microsoft Copyright Commitment อ่าเราจะมีเขียน Public เอาไว้เลยนะครับว่าเอาไปใช้ได้เพราะว่าเราใส่guardrail
อืม
อะไรต่างๆรอไว้แล้วด้วย
อา โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือจุดเด่นนะครับ เช่น มันน่าจะเป็นภาพที่แบบเราสามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ แล้วก็เป็นภาพที่โอเค
อืม
ไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์ Microsoft concern เรื่องตรงนี้มากๆนะครับ
อืม
อืม
เนาะแล้วก็
แต่นอก นอกจากว่าแบบไปเขียนอยากได้ภาพ แบบ ศิลปินคนนี้
ดิสนีย์แบบเจาะจง
อะไร <chuckles> อันนี้
อา
อันนี้ตื๊ด ๆ ๆ นะครับ โอเค นอกจากทำรูปภาพแล้วทำอะไรได้อีกครับ
จริงๆ ด้วยความที่มันเป็น gpt ห้า ครับถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับของค่าย
อืม
ChatGPT
อืม
เราใช้คำว่าได้หมดทุกอย่างของเขา
อืม
นะครับที่เป็นการตอบอะภาษาไทยสวยงามแบบไหน ให้มันสร้างกราฟ ให้มันเขียนโค้ดให้มันอะไรต่างๆ
อืม
มันทำได้เหมือนกันเลย
อืม
นะครับแต่ว่า limit มันจะแค่สูงขึ้น เพราะว่า Microsoft เป็นเจ้าของ
อืม
Infrastructure เนาะอาเรา
อืม โอเค
เราเรา operate ด้วยตัวเองเราบริหารต้นทุนได้ดีกว่า เพราะว่าลูกค้าจ่ายเรามาเรียบร้อยแล้วอะคุณก็จะใช้มันได้
อืม
limit สูงมากกว่า
โอเค
หรือบางฟีเจอร์ครับที่มันเป็นฟีเจอร์ที่เป็นอาจจะเป็นตัวเสียตังค์ของค่ายอื่นนะครับ ChatGPT เนี่ยสมมุติเราทำคนเดียวเนี่ยมันก็จบของมัน แต่ถ้าเกิดเราจะแชร์ให้เพื่อนอ่า Microsoft เนี่ยเราจะมีตัวอ่า
อือ ๆๆ
Page นะครับให้เราทำงานร่วมกับเพื่อนได้เพราะว่าอันเนี้ยอันหนึ่งขององค์กรเนี่ยครับเราสามารถกดตรงนี้อา
อืม อ๋อ
นี่
Edit in page
ใช่ แล้วมันก็จะมีให้เราสามารถแชร์ไปหาเพื่อน
อืม
Export เป็น Microsoft Word เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรมันก็ใน อยู่ใน Ecosystem ของ Microsoft
ใช
จากนี่ มานี่
่ ใช
ลิงก์ไปลิงก์มากันเนาะ
่ใช่
โอเค
มันก็จะมีความเป็น Ecosystem เนี่ยหรือว่าแอปอื่น
อืม
ๆ ของ Microsoft เนี่ยเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Edge อ่าก็สามารถแบบเปิดเรียกขึ้นมาได้นะครับ
อืม อืม
เวลาที่เปิดผ่าน Edge อะครับ มันจะมองเห็นสิ่งที่เรากำลังเปิดอยู่ตรงหน้านี้ด้วยนะ รวมไปถึงเราเปิดเว็บไซต์
อ๋อ
เราเปิดอะไรต่างๆ มันอ่านออก เราเปิด พี ดี เอฟ มันอ่านออกนะครับ มันมองเห็นไม่ต้องอัปโหลดใหม่ทุกครั้ง
อืม อืม
นะครับ หรือว่านี่ในเว็บเดสก์ท็อปนี่ก็จะมีแอปมีอะไรต่างๆ เข้ามาให้นะครับ
อืม
อ่านี่คือสิ่งที่มีให้แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งประกาศเข้ามานะ Word Excel PowerPoint ครับ
อืม
อ่าเขาเสริมเข้ามาเรียบร้อยเออผมเปิด Word นี่มันจะมีอยู่ตรงนี้ Copilot
อ๋อ โอเคดังนั้น
อ่าอยู่ที่มุมขวาบน
ถ้าใครที่ลง อันนี้ อันนี้ต้องเป็นเวอร์ชันเอ็ม
สามหกห้าถูกต้อง
สามหกห้าโอเค อ่า ก็จะมีไอคอนตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าใครที่มันใช้ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นเวอร์ชันอะไรนะล่าสุด
อ่ามันจะรันทุกสามปียี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสี่
อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่
อ่า
นะครับ โอเค ก็จะ อ่า ยังไม่มีไอคอนนี้เนาะ อ่า
ใช่
อันนี้สำหรับบน บน บน cloud เนาะ อ่า โอเค ถ้ามีไอคอนนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรได้บ้างครับคุณมอสไหนคุยหน่อยบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้
อา โอเคนะครับ experience ที่เราเคยคุยกับในตัวแชทที่เป็นบนเว็บอะครับ
อืม
ยกมาตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับที่เราคุยทั้งหมดตรงเนี้ยเรายกมาอยู่ในตัว Microsoft Word ได้เลย
อืม
อ่าทีนี้ถามว่ายกมาทำไม
อืม ๆ
อ่าอย่างแรกเลยคือเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราจะให้มันสรุป มันไม่ต้องเปิดไฟล์อัปโหลดขึ้นไป อันนี้คือข้อแรก
อืมๆ ครับ
นะครับ ข้อที่ สอง ก็คือว่าถ้าเราทำเอกสารอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมคุณก็ไม่ต้องกลับไปเปิดตัวแชทแล้วก็จริงๆจะมีเสริมตรงนี้ด้วยว่ามันกดเรียกตัวเพื่อนของมันนะครับ
อืม อา
สมมติองค์กรของเราทำ agent อะไรบางอย่างเอาไว้ เรียกมันเข้ามาใช้ตรงนี้ได้อ่าอย่างบอกว่า
อา โอเค
agent เกี่ยวกับ compliance จะมารีวิวเอกสารอันนี้ให้หน่อย ก็ได้เหมือนกัน
อืม ดังนั้นมันก็เป็น Ecosystem ที่น่าสนใจ แล้วใช้ฟรีใช้ได้ถึงแค่ไหนยังไงอะมอส
หมายถึงระยะเวลาหรือว่า
ในในในตัวในตัว ในตัวของตัวฟรีของ อ่า บน Word อย่างเงี้ย
จริงๆ Microsoft อะพยายามเอาของฟรีให้มันได้มากขึ้น ถ้าเกิดสังเกตนะว่าไอ้ฟีเจอร์เนี้ยเมื่อก่อนเคยเสียตังค์
ใช่
อ่าเราเอาจากตัวเสียตังค์อะใส่เข้ามาให้ตัวฟรี
อืม
อ่าแล้วตัวเสียตังค์เขาก็มีของใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
Microsoft ไม่ได้จำกัดระยะเวลาแบบเอ้ยโปรโมชั่นใช้ได้ภายในเดือนสองเดือนไม่ใช่ไม่มีไม่มีก็คือ
ถึงเท่าไร อืม
ให้แล้วให้เลยอ่าก็คือตอนเนี้ยถ้าเป็น
อืม
Word สามร้อยหกสิบห้าเวอร์ชันล่าสุดอ่าเดือนสิบอ่าปีสองพันยี่สิบห้าก็คือใช้ได้เลย
อืม โอเค แต่ว่า
นะครับ
อ่า อย่างป้าย อย่างเช่น เว็บกับ Work คือป้าย Work จะไม่มีถูกไหม?
ใช่ๆอันนี้อันนี้ผมขึ้นเพราะว่าของผมเองอะมี
อืม
license ตัวเต็ม
อืม
มันเลยมีให้เลือกแต่ถ้าเกิดเป็น user ธรรมดาครับมันก็จะไม่ได้มี option ให้เลือก
อธิบายเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมว่ามันต่างกันยังไงทำไมมันต้องมีสอง
อา
ป้าย อะไรอย่างเงี้ยมันมันดีขึ้นยังไง
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ๆตัวเว็บเนี่ย experience จะคล้ายๆ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อใคร
ChatGPT แล้ว
อืม
อ่ามันก็คือหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแต่ถ้าเกิดผมใส่ตรง
อืม
Work ปุ๊บผมสามารถบอกเขาว่าผมจะทำสรุปรายงานประชุมมันสามารถไปดึงข้อมูลภายในองค์กรไปดึงจาก
อืม อืม จาก Microsoft Teams
Team Meeting อ่าหรือว่าดึงจากแชทจากอีเมล
อืม อีเมลอืม
จากไฟล์ใน SharePoint ใน OneDrive ที่เรามีสิทธิ์เข้าถึงได้เลยนะครับแปลว่าเหมือนเราถามพนักงานสองคนอ่ะถ้าเป็นตัวฟรีอาจจะเหมือนฟรีแลนซ์เป็นคนข้างนอกอ่าเขาเก่งมากเลยแต่เขาเป็นคนข้างนอกนะครับขายตัว
อา อืม
Work เนี่ยเหมือนเลขาเลยเดี๋ยวประกบเราเข้าถึงข้อมูลได้เท่าๆกับเรา
อืม โอเค
เวลาคำตอบของเขาก็จะตอบได้ดีมากกว่า
อืม โอเค อา ซึ่ง ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น อ่า ตัว ส เสียตังค์
อืม
ก็คือจะมีเฉพาะป้ายเว็บ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ถูกไหมครับอืมโอเค
อา
อา มี Freelance มี Freelance โอเค
นี่
อา ได้เลย อา ส่วน ส่วนแปลว่าไอ้ ไอ้ตรงด้าน ด้านบนตรงเนี้ย ก็คือสามารถใช้ อ่า มอสโชว์นิดหนึ่งได้เปล่า เช่นไว้ทำทำอะไรบ้างใช่
อาตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ อาจริงๆตรงนี้เป็นฟีเจอร์ in app ของของแต่ละแอป Word Excel PowerPoint เนาะเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษที่
อืม
ตัว Copilot อะจะไปคุยกับโปรแกรม
อาเฉพาะ
อา หมายความว่า Copilot ของเราที่เป็นตัวเต็มอะครับมันสั่ง
อืม
Word ให้ทำอะไรบางอย่างได้
ช่วยเขียนช่วยสรุป something อืม
อาช่วยถูกต้องจัดหน้าอะไรต่างๆทำได้แล้ว
ครับ
คือถ้าเป็นเว็บตัวฟรีอะครับมันจะ limit ทุกอย่างอยู่ตรงนี้อ่าอยู่ในหน้าที่เราคุยกันตรงด้านขวาใช่อยากได้
อืม ๆ อ๋อจะอยู่ด้านขวา โอเคแต่ด้านบนยังไม่มี
ถูกต้องเวลาเขาสรุปอะไรมาให้นะเราจะต้องเป็นคนเนี่ยกด
อ๋อ
copy หรือกด insert ด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าอยากได้อะไรมันทำให้ผมเลยในหน้านั้นเหมือนเขาจับมือเราทำแบบ
อ๋อ โอเค อืม ตื๊ด
อย่างนี้เลยถูกต้อง
ๆ ๆ ออกมาเลย อา โอเค
ใช
อา ดังนั้นใครยัง
่
ใครเป็นฟรี โอเค ไอ้แถบด้านบนอาจจะยังไม่มีนะครับอา
ถูกต้อง
ได้เลยครับ อา โอเค ดังนั้นก็จะมีผู้ช่วยตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ถ้า ถ้าสมมุติทำเสร็จก็อาจจะต้องก๊อบปี้แปะสรุป ดังนั้นมันก็จะเป็น ตัวทำให้โอเคมีความสามารถด้าน AI แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบอ่ามาช่วยเอ่อเขียนช่วยสรุปสวยงาม ถ้า copy paste แล้วรูปแบบมันอาจจะวืดๆนิดหน่อยใช่ไหมเพ่ราะว่าแต่ถ้าเราใช้ตรงด้านขวาแล้วโครงสร้างเจ๋งเลยชอบ
อื มอืมๆ ใช
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงของ Microsoft จะมีโลโก้สีเขียวๆแปลว่าอะไรนะ
อาตัวนี้เป็นจุดขายของ
โอเค อา
Microsoft เลยผมเปิดขึ้นมาให้ดูดีกว่านะครับนี่คืออยู่ตรงนี้นะครับสิ่งนี้เนี่ยอยู่กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าองค์กรอ่า Office License จะเป็น
อืม อา อืม
เอส เอ็ม บี ก็ได้นะแต่เป็นลูกค้าองค์กรนะครับสิ่งนี้เรียกว่า
อืม
Enterprise Data Protection
อืมมันคืออะไรครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน Microsoft เคยขาย ห้า เหรียญต่อเดือนต่อคนเคยขายแล้วก็ตอนนี้แถมฟรีเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่การันตีว่าไอสิ่งที่คุณคุยกับตัว
อืม อืม
Copilot นะครับ Microsoft จะไม่เอาไป train ตัวโมเดลแปลว่าความลับยังคงเป็นความลับของคุณอยู่
อืม
อ่ารวมไปถึงการช่วยลูกค้าป้องกันการโจมตีจากภายนอกอ่าบางทีมีการพวก jailbreak prompt injection อะไรต่างๆเราก็พยายามป้องกันให้ลูกค้า
อืมๆอ๋อ โอเค
นะครับหรือเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องรูปภาพลิขสิทธิ์
อืม
อ่าลูกค้าองค์กรเนี่ย Microsoft มีการใส่ guardrail ให้เอารูปไปใช้ทาง commercial ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็จะใส่รวมเข้ามาด้วยซึ่ง
โอเคแต่ตัวฟรีจะไม่มีเนาะ
ถ้า มีมีครับ
อ๋อตัวฟรีก็มีด้วยว้าว
ตัวฟรีก็มี อ่าตัวฟรีเนี่ยคือเราเปิดเปิดเข้ามาเนี่ยเราเจอตัวนี้เอ่อ clarify เพิ่มเติมนิดนึงฟรีนี่คือฟรีแบบไหนนะครับ
M มี m สามหกห้า
อ๋อโอเคถ้างั้นมีอ่าถูกก็คืออ่าทุกคนเนี่ยสามารถกดเข้ามาแล้วก็ลองกดคลิกได้เลยนะครับเผื่อบางทีองค์กรเรามี
อืม
legal team สงสัยใช้ได้ไหมส่งลิงก์มาให้เขาดูเลยเป็น
อืม อ๋อ
publicly เลยครับ
โอเคอาได้เลย จะได้แบบคลายความกังวลกันนะครับ
อืม
เพราะเพราะหลายคนจะแบบกังวลว่าเฮ้ยอันเนี้ยจะอ่าใช้โยนไฟล์ Financial ขององค์กร
อืมอืม
เงินเดือนพนักงานไปทำนู่นนี่นั่นมันจะมันจะได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมบอกก่อนถ้าใครใช้
อา
ChatGPT default ข้อมูลที่ทุกคนโยนไปมันไป train ต่อนะ
ถูกครับ
ทุกคนดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่า default ของ Microsoft คือ default คือปิดนะครับโอเคถ้าอยากจะเอ่อ set up อะไรพวกนี้ก็ก็จะต้องมีพวกอ่าการตั้งค่าอะไรเรื่องความปลอดภัยซึ่ง Microsoft serious เรื่องนี้
อืม ใช่ ใช่จริงๆใช้คำว่า default เนี่ยอาจจะไม่ตรงเป๊ะ
อืม
Microsoft เนี่ยไม่มี choice ให้เลือก
ไม่อ๋อไม่ no choice
เราไม่ เราไม่ส่งให้เลย
<chuckles> โอเค
อา
ก็นี้กำลังบอกเอ๊ะมันจะปิดได้ไหมมันปิดไม่ได้นี่หว่า
ปิดไม่ได้ครับปิดไม่ได้คือ
<chuckles> โอเค
Microsoft ไม่มี option ให้ ไอ ที เลือกว่าจะเลือกส่งหรือไม่ส่งไม่มีนะ
อืม โอเค
อ่า user เนี่ยมีหน้าที่ใช้อย่างเดียวแล้วส่งไปแค่ประมวลผล
ไม่ต้องส่ง อืม
ไม่เก็บอ่าแล้วก็ลบทิ้งอะไรเงี้ยครับมีการจัดการเราไปสอบ
อืม โอเค
cert พวกแบบ จี ดี พี อาร์ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน อะไรต่างๆให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีกระบวนการในการจัดการข้อมูลที่มันแบบปลอดภัยเรียบร้อย
โอเคเยี่ยมโอเคแล้วในส่วนของตัวฟรีเนี่ยเอ่อเรื่องของ AI เนาะโอเค AI Chat AI ที่ไปอยู่ในแอปนะครับใน m สามหกห้า
อืม
แล้วก็ใน level นี้โอ้โฮมันก็มีเรื่อง Agent นะครับ Agent เนี่ยตัวฟรีใช้งานได้ไหม
อืม ได้ครับ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
อาจริงๆผมจะบอกว่าตัวฟรีอะครับถ้าเกิดเราเปิดตัวหน้า
โอเค
Copilot ขึ้นมาเนาะมันจะมีตัว
อืม
Create Agent
โอ้โฮสร้าง Agent ได้ด้วยอื
อาตรงนี้ตรงนี้อ่าเปิดขึ้นมาซึ่งในตัวฟรีอะครับ
ม
scope ของเขาเนี่ยจะทำเองใช้เองได้ฟรีนะครับแล้วก็เอ่
เป็นไง อืม
knowledge ที่ train นะครับจะเป็น public knowledge
เดี๋ยวเดี๋ยวขยายความนิดนึง agent ไว้ทำอะไรอ่าเดี๋ยวมอส intro สำหรับเผื่อใครแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นรู้จักแล้วก็เขาจะได้ไปลองสร้างกัน
อ่า <coughs> ได้ ได้ ผม ผมเล่าแบบนี้ว่า Copilot ปกติหรือว่า ChatGPT เนี่ยมันเป็นเหมือน
อืม
general จริงๆ มันเป็น agent นะ มันเป็น general agent
อืม
อ่ามันถูก train มาแบบกลางๆนะครับถ้าเราอยากให้มันทำอะไรแบบเจาะจง
อืม specialist อ่าเฉพาะทาง
ต้องต้องบอกมันต้องบอกมันก่อน
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยถ้าเรามีงานที่เราทำบ่อยๆ เราไม่อยากมานั่งบอกมันทุกครั้ง
อืม อืม
อ่าเราสามารถสร้าง agent ขึ้นมา แล้วเราบีบเขาล่วงหน้าครั้งเดียว แล้ว save เก็บเอาไว้ใช้ repeat เรื่อยๆได้
อืม
ซึ่งพอมันทำครั้งเดียวอ่ะแปลว่าเราทำเยอะๆได้ เราบีบเจ็ดหน้าเลยยาวๆไป
อืม อ่าดังนั้นอะไรที่แบบต้องทำซ้ำๆแทนที่จะต้องมานั่งเขียน
อืม
prompt ปึ้งอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยัดเข้าไปใน
อืม
agent แล้วก็
ใช่
เราก็อ่าเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อให้มัน work สำหรับงานเฉพาะเจาะจงนะครับ
อืม
อันนี้ดีก็ use case เบื้องต้นก็อาจจะเป็นแชทบอทที่ถามได้ตอบได้
อืม
อ่า limitation มีอะไรยังไงบ้างอะมอส
<coughs> เอ่อ limitation ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของ knowledge source
อืม
แล้วก็ action knowledge source เนี่ยอาจจะเป็นแค่ public link
อ๋อ public web
นะครับยังยัง connect กับ SharePoint ไม่ได้ในตัวฟรี ยังใส่ไฟล์ไม่ได้ในตัวฟรีอ่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็น
อืม อืมโอเค
license แล้วใช้ได้เลย
อืม
นะครับ
แปลว่าถ้าสมมติเรามีข้อมูลอยู่บนเว็บไซต์เราก็เอามาสร้าง agent ได้อ่าไปสร้างเว็บ
ถูกต้องเว็บไซต์บริษัท
อ่าซึ่งข้อมูลเราอาจจะมีข้อมูลองค์กรเกี่ยวกับเราหรือข้อมูลสินค้าของเราแคตตาล็อกของเราบางอย่างที่อยู่บนหน้าเว็บแต่ว่าต้องต้องเป็น
อ่า ถูก
ยู อาร์ แอล ใช่ไหมครับยังไม่สามารถโยนเป็นลิงก์ได้ถ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
້าผมโยน ยู อาร์ แอล แล้วในนั้นมีลิงก์ไปหา พี ดี เอฟ มันทะลุไปถึง พี ดี เอฟ ไหม
ณตอนนี้ตัวฟรียังครับ
ยังใช่ไหมโอเคงั้นต้องเป็นแนว
อา
text base นิดนึง
ใช่
นะครับแต่ผมว่าฟีเจอร์นี้น่าสนใจนะโอเคเอาไปลองลองใช้เดี๋ยวเราตอนนี้เราอาจจะจอดแถวๆนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีตอนหน้าซึ่งอันนี้เรื่องปอยปอยนิดนึงได้ไหมในคลิปนี้
เมื่อกี้เราเราเราโปรยไปว่าจะมีเรื่องของ agent ใช่ไหมที่ Microsoft สร้างให้ก็เลยมาคุย
อ่าใช่
agent ที่ Microsoft สร้างมาให้
มา
อ่าซึ่งผมเอาตัว top สุดขึ้นมาคุยก่อนเพราะเวลาเราน้อยอา
อืม โอเคแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวเอ่อเรื่องถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นมุมในการถ้าใครใช้เอ่อตัว
<coughs>
Copilot อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากได้เอ่อ productivity เพิ่มเติมยิ่งขึ้นนะครับโอเคคลิปหน้าห้ามพลาดเลยเรื่องของ
ตัว Agent Mode อา
Agent Mode นะครับใน m สามหกห้า นะครับโอเคเดี๋ยวติดตามในตอนหน้านะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ครับ